ห่อนแทนมาเลยห่อนแทนรถมาเลยนะผมขอถามหน่อยถนนเส้นนี้ไปคลองหาดได้ไหมครับ นี่คือถนนเลียบชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ตอนนี้ผมไม่ได้ไปสนใจยังพ่อหรอกผมสนใจตีนพ่อพ่อย่างตากแดดมานี่ฮ้อนบ่
บ่ยังมาซื้อของอยู่ว่า
โอ้หนังเหนียวของแท้เด้อ
ช่อง
อาจารย์ยังก่อนครับเอาไหม
ช่องไอ้
ตาอันขอถามเนี่ยเป็นยังคือซื้อว่าเขาตาง๊อกครับอยู่นี่ครับ เดินทางต่อ เหลืออีกประมาณ50กว่ากิโล นี่ใส่นี่รถไปเด้อ โซ่ตกเสย โซ่มันหย่อนครับผม ไม่ได้ เดี๋ยวไปปั๊มน้ำมันโอเค เพิ่น <laughs> ว่าตั้ง
สุดยอดดีๆครับ เนี่ยปุ๊บปั๊บทิป
แล้ว
เอาไหน สัวเกียวอะ
เดินทางโอ้ฮอนดาก ภาษาอีสานวรรณคำฮ้อนดากแปลว่าร้อนตูด อากาศประเทศไทย ร้อน ก็คือถนนสายเนี่ยแลนเลี่ยงเมืองอรัญญประเทศทุกคน บ่ได้ผ่านตัวอรัญออกจากลงเกลือมาแล้วสามารถถ้าจะไปสระแก้วหรือไปกรุงเทพแลนเส้นนี้ได้เลยสี่แยกนี้ เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวากะเข้าเมืองอรัญเขาจะออกซ้าย เพื่อที่จะไปอำเภอคลองหาด ถ้าตรงไปกับผู้แล้วไปสระแก้วไปอวัฒนานครไปสระแก้ว เขาออกซ้าย เจอร้านซ่อมแล้ว ก็คือเดี๋ยวให้ยักษ์เขียวเติมลมก่อน โอ้ยังห่อนเลย เฮ้ยอยู่นี่มีโครง KR แล้วก็โครงแดดมีแดดด้วย เติมลม ส่วนเรื่องโซ่น่าจะเอากลับไปเฮ็ดอยู่บ้านนะโซ่เรียบร้อย เดินทางต่อ
ไปไหนกันต่อเนี่ยพี่
ไปเขาตาง๊อกครับครับผม
อันนี้มาจากไหนกันนะครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับครับผมครับสวัสดีครับ เสร็จแล้ว ครับขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยเติมลมเสร็จแล้วทุกคน ภารกิจต่อไปเดินทางต่อ อากาศร้อนแบบนี้โอ้ยแดดก็ร้อนถนนก็ร้อนนะทุกคน สี่แยกนี่เลี้ยวขวากะไปสระแก้วหรือไปวัฒนานครส่วนเลี้ยวซ้ายไปไสนี่ผมก็บ่รู้นะยังบ่เคยไปนะ แต่ว่ายังตรงไปอยู่ห่อนแทนเพิ่นเด้อห่อนแทนรถเพิ่นเลยเพิ่นบ่มีหมวก นะผมขอถามหน่อยถนนเส้นนี้ไปคลองหาดได้ไหมครับ ตรงไปเลยใช่ไหม อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับผมไป นี่ คือมาครั้งแรกนะก็เลยต้องถาม พี่น้องชาวบ้านเพิ่นว่าตรงไปข้างหน้าสามแยกให้เลี้ยวขวา สามแยกไหนวะ ไปอีกกันวะ สามแยกนี่หรอมั้งนี่ อ๋อเห็นป้ายของหาดแล้ว เห็นป้ายของหาดแล้ว นี่ คลองหาด41 กิโลนี่ครับผม สมบูรณ์เนินสมบูรณ์ มีด่านจุดตรวจ โอ้มีลูกระนาดพ่อมหันกระโดดลูกระนาดลาดตระเวน126นี่คือถนนเลียบชายแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา โอ้โหถนน บ้านโนนสาวแอ้ นี่ออกซ้ายไปคลองหาดออกขวาไปอารัน ฮอดจุดเลี้ยวไปแล้วนะครับถ้าตรงไปก็เป็นตัวอำเภอคลองหาดเขาจะออกซ้ายนี่ ไปทาง เขาเอิ่นไปทางขามพรมแดนนะเนาะเขาเอิ่นอย่างล่ะ เดี๋ยวต้องเบิ่งป้ายมันมีป้ายอยู่ มันมีป้ายบอกอยู่ว่า ข้ามพรมแดนเขาเรียกพรมแดนอะไร จุด พรมแดนอย่างเขาดินเนาะ เพราะว่ามีภูเขางามฝั่งขวามือน่ะนี่เด้ บ้านเขาดินอ๋อเนี่ยคือบ้านเขาดิน จุดผ่อนปลนเขาดิน เลี้ยวซ้ายเขาตรงครับผม ตรงมาทางนี้เลย ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวนี่ผมว่าน่าจะสวยงามมากๆเลย แต่ตอนนี้ อากาศมันร้อน บ้านทับทิมสยามนี่ภูเขานี่เขาเอิ้นหยังนี่ เขาเอิ้นภูเขาหยังนี่ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำมั้งเนี่ย นี่เป็นเขื่อนหรือเปล่าน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำ จอดก่อนจอดพักก่อนเมื่อย อากาศร้อนรถมีอากาศนะทุกคน มันดับมันวูบไปเลยหรือว่ามันดับ มันวูบเนาะ รถพิทัศน์มีอาการไหม ไม่มีนะ Forza 350อันนี้ก็ตามสภาพตามอายุเนาะ คืออากาศมันร้อนนะขนาดคนยังร้อนรถมันจะไปเหลืออย่างแม่นบ่ ตรงนั้นมันก็เป็นแนวสันเขื่อน
เขาที่สวยงามมากนะครับโอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดูพิทัศน์ของเราพิทัศน์หมูปิ้งนมสด <laughs> เนี่ยสวยงามนะเดี๋ยวถ่ายภาพกันไปต่อเดี๋ยว จะไปหากินข้าวก่อนพอจะถ่ายรูปตรงนี้ก็ บ่ปานใดต่อไปเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อน เขาช่องแคบหูซื้อแล้วตรงนี้คือเขาช่องแคบ ไป อากาศร้อนแต่ว่าก็มีลมโชยมาลมถือว่าบ่ร้อนปานใดไอลมนะยังมีความเย็นของไอลมอยู่ สวยงามมากหน้าหนาวกับหน้าฝนนี่น่าจะเขาท่าอยู่ บ้านเขาช่องแคบอ๋อเป็นซื้อหมู่บ้านซื้อวัดนี่วัดเขาช่องแคบด้วยนี่ คือข้างหลังเป็นภูเขาก็สวยงามอยู่ สวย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  ทับทิมสยาม05คือครั้งแรกที่ผมจะไปนี่คือครั้งแรกเลยนะ ถ้าตรงไปพุ่นก็เป็นท้องหาดมันจะออกซ้ายนี่ มาเบิ่งว่าทับทิมสยาม05มันเป็นยังไงครั้งแรกที่ผมมา นี่แยกว่าตรงนี้คือแยกอีหยัง ออกซ้ายถนนสีเพน เดี๋ยวขอสอบถาม ถ้าขออนุญาตถามหน่อยทับทิมสยาม05เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านหรือเป็นอะไรครับ
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านมีร้านขายข้าวอะไรไหมครับ
จะกินข้าวกินอะไรน่ะเหรอ
ใช่ร้านค้าร้านอะไรแบบเนี้ย
ก็มี
ก็มีนะครับขอบคุณครับ เคยมาครั้งแรก <laughs> ขอบคุณครับ มีร้านเขาอยู่ คือไฮไลท์คือจุดเด่นที่เขาถ่ายรูปเท่าไหร่คือข้างในเลยใช่ไหมครับ
ข้างในนู่น
อ๋อครับขอบคุณ
เข้าไปวนดูได้เลย
ครับขอบคุณครับชุมชนคุณธรรม บ้านทับทิมสยาม05ตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาด อ๋อมีร้านขายอ๋อมันก็มีโรงเรียนมีหมู่บ้านก็แสดงว่าต้องมีร้านขายข้าว ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ดอกทุ่งเก๊กฮวย ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนก็เห็นป้ายแวบๆอยู่ก๋วยเตี๋ยว ข้างหน้าเป็นนี่ยังนี่ เป็นสระเป็นอ่างเหรอ ป้าขอถามหน่อยที่เขามาชอบมาถ่ายรูปกันเขามาถ่ายกันตรงไหนครับผม
ตรงไอ้เนี่ยตรงไอ้ศูนย์วิจัยเนี่ย
ที่ผ่านมาตรงนี้เมื่อกี้นะครับอ๋อ
แต่ว่าไอ้นั่น มันโรยไปหมดแล้วดอก
อ๋อแล้วถ้าตรงไปจะมีอะไรให้ถ่าย
มีอะไรนะโค้งมหัศจรรย์
โค้งมหัศจรรย์อ๋อครับแล้วแถวนี้มีร้านอาหารตามสั่งไหมครับ ถ้าตรงเข้าไป
ตรงนี้ก็
ถ้าตรงไปไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีมีแต่ไอ้ตรงนั้นแหละที่ศูนย์อะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเขาไปกินข้าวกันก่อน เขาบอกว่าถ้าตรงไปมันจะมีโค้งมหัศจรรย์แต่ก่อนอื่น เขาไปหากินข้าวก่อนหิวข้าวตอนนี้ นะออกซ้ายตรงนี้นะ ไม่น่าจะมีมั้งเนี่ยอาหารตามสั่งเนี่ย มันเป็นวัดเด้ เขาว่ามีร้านอาหารตามสั่งมาท่านมันเป็นวัดมันจะมีอะไร
ผิดทางหรือเปล่า
ฮะศูนย์วิจัย หรือว่าเขาจะไปหาของกินแบบนั้นทั่วไป ขี่ไปหาก่อนเนาะ ไปหาเบิ่งก่อนเนาะ คือตอนนี้ผมขี่รถหาร้านอาหารตามสั่งบ่ได้ก็จำเป็นต้องกินในนี่แหละครับผมก่อน ก็มาเดือนไหนพ่อ ตอนนี้ผมไม่ได้ไอ้สนใจอิหยังพ่อหรอกผมสนใจตีนพ่อย่างตากแดดมาฮ้อนบ่
บ่ยังมาซื้อของนี่มาเนี่ยยังมาซื้อของ
โอ้หนังเหนียวของแท้เด้นี่
โอ้ยบ่ธรรมดาเลยกาสร้าง
บ่ธรรมดาเด้นี่
ไปแล้ว
ขนาดจำไว้ด้านนั้นมันสองไงจะมา
เดือนหนึ่งเดือนสองก็คือกุมภา มกรา
เออแล้วไอ้ช่วงถ้าจะให้
เอออาจารย์ยังก่อนครับเอาไหม
ช่วงไอ้ ปีใหม่พอดีเลย
เมื่อปีใหม่พอดีเนาะ
เออ
อากาศเย็นๆเนาะครับพ่อ
บรรยากาศดี
อืม
เอามาให้แล้ว
อืม ผมขี่รถอ้อมบ้านแม่หาแนวกินกับบ่ได้ ผมก็ได้กินเลย
เออดีแล้วดีกว่าไอ้
น้องท้องน้ำแนวแม่เนาะ
กองทัพเดินได้ท้อง
อ๋อครับเดินด้วยท้อง
ใช่ หมดไอ้ช่วงไอ้งานกัน
งานยังครับผม
งานไอ้หลัง ไอ้ ทุ่งจิกห้วย
จุงจิกอ๋อจุงจิกห้วยผมผ่านมาผ่าน
เออละถ้าอยากมาช่วงนั้นละพอดีเลย
อืม
บรรยากาศดี
มีน้ำตกเหรียญบ่อยู่นี่ครับ
ไม่จะท
ไม่เราถามยุ่งไหน
ำว่ามีหลายจุดพด
อืม 1 บาทก็มีค่าเด้อ
โอ้ครับ
มาผิดฤดูพี่น้อง มาผิดฤดู ก็หลายพี่น้องชาวทับทิมสยามเพิ่นประกอบอาชีพ
เขามาอยู่ทุกเต็มทุกยามทุนหานี่นะมีแต่โครงการทั้งนั้นเลยนะเขาก็ไม่ได้ทุนหามีแต่ทุกอย่างนี่ขึ้นกรรมการครับ ดูดีเลยครับมาอยู่แทนโอ้โหเที่ยวทุนหา
ส่วนหลายประกอบอาชีพอิหยังครับ
โอ้หลายเยอะแยะแม่บ้าน อะไรมีเบิดแหละถือว่า เขาใน แม่บ้านเขาบ่อนเขาจะมี ของขายของยังเขามี ดอกไม้
บ่เฮ็ดมันหรือตัดอ้อย
บ่มีอ้อยบ่มี
อ้อยบ่มี
บ่มีอ้อย
ลำไยบ่
ลำไยก็บ่มี
เอาเฮ็ดหยังบ่
สมุนไพร
สมุนไพรสมุนไพรหยังครับ
สมุนไพร รักษาโรครักษาไข้นี่นะไปเบิ่งเลยไปขายอยู่เนี่ยสมุนไพรเคยเขาไปบ่ได้นั่นน่ะ
โอ้ยเขามามันก็บ่เห็นหยังเนาะ
ศูนย์สมุนไพรของเขาเนี่ยเขาจัดแม่บ้านเขาขายมื้อนี้ก็ไปขายหลายหลายขวดนะมื้อนี้ก็จะ
โอ้
3,000 4,000หัวนะ
ดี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 
เขาใส่ขวดยามุงยามองเขาจะแจงเขาจึงมีมืดแหละพวกแม่บ้านเขา
เดี๋ยวเอาเป็นว่าค่อยมาถึกให้มันถึกฤดูเนาะเอา นั่งแล้วมาสภาพอีกแล้วยักษ์เขียวของเรา
พวกภาพนี่
ไปเลยเด้อครับแม่ ครับขอบคุณครับ อุ้ยหอดัก เดี๋ยวจะขี่เข้าไปเบิ่งเรื่อยๆแต่ก็สวยงามอยู่นะ ไล่ล้อมไปด้วยภูเขา แม่ข้าหรือแม่เพื่อนบอกว่าทางออกของ หมู่บ้านทับทิมสยาม05เนี่ยมีหมองออกหมองเดียว ก็คือหมองทางที่เขามา มันเป็นแนวภูเขาเลยเนาะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปงามเหมือนนะตรงนี้นะ อ๋อมันก็วนแค่นี้เองเนาะ มัน
หมู่บ้านสี่เหลี่ยมอ่ะ
นะสวยอยู่นะเบิ้งเผินๆเบิ้งด้วยสายตาเป้าอะงาม นี่สวยงามมาก ทับทิม สยาม05ต้องลองมาทุกคนหน้าฝน หน้าหนาวอะสวย เนี่ยผมว่าหน้าหนาวงามมากเลย เพิ่นเตรียมจะปลูกมันบ่หรืออย่างไรปลูกข้าวโพด ถึงถนนใหญ่แล้วทางหลวงหมายเลข3395ออกขวาก็ไปคลองหาดหรือไปวัฒนานครเขาจะออกซ้ายไปทางซอยดาว ไปจันทบุรีได้ นี่ผมเชื่อว่าหลายคน มา ไปทั้ง จันทร์ทั้งตราดนี่ก็ต้องผ่านแถวนี้แน่นอน สวนกำนันเทพ สวยงามสวยงาม ถึงมองเข้าไปแล้วนะที่ผมจะไปพักแล้วก็ไปหามองถ่ายรูป โครงการทับทิมสยามฝั่งทิศตะวันตกนะฝั่งนี้เพราะว่าหันเขาเข้าไปข้างใน มัน ถ่ายรูปบ่งาม เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้ ร้านค้าร้านขายแถวนี้ หิวบ่ นี่ด่านเขาตาง๊อกนี่เลยยินดีต้อนรับสู่ถ้ำเขาศิวะ เข้าไปเลยบ่หรือหาแนวกินก่อนบ่ หิวบ่หิวข้าวบ่ ฮะซื้อยังเข้าไปกินไป ฮะ กะข้างในมันบ่มีแนวขายเด้ หาซื้อในร้านค้าร้านขายตรงนั้น ซื้อแนวกินใส่กล่องเขาไปนั่งกินข้างในกัน ข้างในมันบ่มีร้านค้า เนี่ยดีเขาซื้ออาหารตามสั่งใส่กล่องไปกินดีกว่า ร้านอาหารตามสั่งไหม หน่วยฝึกพัฒนาอาชีพ อันนี้02ทับทิมสยาม02ถึงมองกินข้าวแล้วทุกคน กินข้าวดูกินข้าวท่านกินข้าวเบิ้งวิวเขาตะงอกฟังพุ่นที่เขาอยู่มังหันเขาอยู่ฟังพุ่นของภูเขา
กินข้าวเช้าบ่ายสาม
กินข้าวบ่ายสาม
อย่ามาน้ำมันเลยมันพากินข้าวบ่ายสาม
เฮ้ยอย่าบอกสิเดี๋ยวบ่มีคนมากับแอดมิน
ไม่ใช่แหละจ้าประหยัด
จอยตาย
ผู้ใดมากับเพจถนนไทยแลนด์จอยตายครับผม
บ่ายสาม
เขาสอบไปสามนะ
เที่ยงเลย
เดี๋ยวกินเขาตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน มาแล้วของผมว้าวตาอันขอถามเนี่ยเป็นหยังคือซื้อว่าเขาตังงอกครับอยู่นี่ครับ
นู่น นู่นครับ
อันนั้น
เราเรียก
ศิวลึง
มันเป็นชะงอกชะงอก
อ๋อหมายตะงอกก็คือชะงอก
ที่แรกมันเป็นชะงอกแล้วก็มาแปลเป็นตะงอก
อ๋อ มันคือหำเนี่ย
คล้ายๆแหละ
เออมันเขาเองยังนะสีไอ้ยังนะทั้งเขาที่เขาเขียนป้ายผมอ่านเห็นไหม สีวะบอก
อ๋อถ้ำเขาศิวะ
ครับถ้ำเขาศิวะมันเกี่ยวกับศิวะตัวนี้ไหมครับ
ไม่รู้น่าจะมีส่วนนะเพราะ มีศาลอยู่นะ
แต่ว่าคำว่าตะงอกมันเพี้ยนมาจาก
ชะงอกชะงอกชะงอก
ชะงอก
เขามัน
ชะงอก
ชะงอกชะงอก
ก็คือไอโดโดนั่นแหละคือชะงอก
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เขาตะงอกคือเป็นคำผันเขาเอ่นอย่างนะ คำผันผวนหรือคำเพี้ยนมาจากคำว่าชะงอก เห็นบ่ครับขอบคุณครับ
เขาก็เล่าให้ฟังกัน
ครับขอบคุณครับเบิ้งซื้อร้านก่อน ร้านกัวแม่งก็อร่อย ทุกคน ร้านอาหารตามสั่งที่เพจถนนไทยแลนด์มากินไหมนี่แม่งโคตรอร่อยชื่อร้านนะทุกคนซื้อร้านเด้อ
ร้านเขาด้วยครับคัตตงอก
ผ่านไปผ่านมาแวเดอร์นี่ไอ้อยู่ทางเขาด้านไอ้อย่างด้านตะงอกเนี่ยนะ
ทำอะไรไปได้ยี่ ตัวทำมันเป็นอะไร ของอะไรเรื่องสีน้ำก่อน เฉียวรถเขาเลย ว่าอย่าเฉียวมันอย่ามันห้างข้างทางนี่งานง่วง
เรียบร้อยอิ่มแล้วไปเข้าไปข้างในต่อเนาะ เฮ้ยเงาในปิ๊บเบิ่งเงาในปิ๊บ โหมีกังหันพร้อมปิ๊บโอ้ใบพัด <laughs> โอ้แน่นเราหิวนอนในบาทนี่ ง่วงนอนเลย โอ้โห สวยงามมากเลยทุกคน ดีหมดทุกอย่างยกเว้นอากาศมันร้อนอากาศร้อนๆเพิ่นบอกว่าข้างในมีถ้ำนะก็เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งเล่นอยู่ถ้ำเป็นท่านน้ำน่าจะเย็น ดีจักหน่อย โอ้นี่ตัดอ้อยอยู่นี่ วันนี้ตัดอ้อย รถก็เป็น1302วังค้างคาว นี่ก็เป็นอย่างนะน่าจะเป็นค่ายทหาร พูดนะ โอ้สวยงามมากเลย ถึงแล้วถ้ำน้ำเขาพระศิวะ ที่จอดรถ เอ้ย ถึงแล้วทุกคน มาฮอดนี่ลมเย็นดีนะ ผมคิดว่ามันจะฮ้อนบ่ฮ้อน ก็ข้างในน่ะเป็นถ้ำน้ำ เดี๋ยวจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ ส่วนบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวผมจะบินโดรนให้เบิ่งท้ายคลิป เบิ่งท้ายคลิปเด้อ ผมก็จะไปนั่งเล่นอยู่ทางน้ำตก ภูเขานี่แหละ เฮาก็เข้าไปในถ้ำ ถ้ำที่อยู่ข้างล่างทางนี้นะ นี่เข้าไปแล้วก็จะเป็นบรรยากาศของเรา ผมก็บ่เคยเข้าไปดอก นี่ สวยงามนะ ไว้มีโอกาสจั่งจะเข้าไป ประวัติศาสตร์ ประวัติความเป็นมาของถ้ำน้ำเขาศิวะ บ่อ่านดอก แคปหน้าจอเอาปุ๊บ ผู้ใดแคปหน้าจอทัน อ่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าอ่าน <laughs> ประมาณนั้นแหละ นี่ก็เป็นหม่องย่างไปกราบพระ เดี๋ยวมาเบิ่งปากถ้ำ ลิงนะครับ มีลิงนะครับผม ถ้ำน้ำเขาศิวะ คลองไก่เถื่อน นี่ เย็นดีนะ เฮ้ย อากาศเย็นดีแถวนี้ อากาศเย็นดี นี่ทางเข้าถ้ำทุกคน นี่ดิ พระศิวะบ่ นี่ทางเข้าถ้ำ มันต้องมีไฟส่องเข้าไป อู้ มืดตึ๊บเลย มืดตื้อๆ เลย พุ้นคือทางเข้า นั่นแหละ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวภาพบรรยากาศต่างๆ หรือมุมสูงเนี่ย ผมจะบินโดรนข้างนอก ถ่ายเบิ่ง เบิ่งถ่ายคลิปนั่นแหละ ผมจะหาหม่องนั่งตากลมเย็นๆ ก่อน นี่น้ำ ถ้าน้ำส่ำนี้ก็ถือว่าเย็นอยู่ นั่งเล่นแถวนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม